สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับวิถีในป่าชีวิตต้องรอดวันนี้มาไร่เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็มาเจอเจ้าสิ่งนี้นะครับคือเจ้างูปล้องฉนวนนะครับงูปล้องฉนวนตัวนี้มันจะมีด้วยกันอยู่สองแบบนะครับจะมีปล้องเหลืองและก็ปล้องขาวนะครับแต่ตัวนี้เป็นปล้องเหลืองนะครับเป็น สังเกตง่ายๆนะครับปล้องดำมันจะยาวนะครับแต่ว่า ด้วยลักษณะสีของเขานั้นมันจะเหมือนงูงู โดยลักษณะสีของเขานะครับจะเหมือนงูสามเหลี่ยม แต่พิษของเขานั้นมันไม่ได้ร้ายแรงเหมือนงูสามเหลี่ยมนะครับ จัดอยู่ในประเภท งูที่ไม่มีพิษนะครับไม่ทำอันตราย คนนะครับหรือสัตว์ถึงชีวิตนะครับ เขาก็มีอันตรายเฉพาะแค่เหยื่อของเขาก็คือพวก จิ้งเหลนจิ้งจกพวกแมลงพวกนี้นะครับ นิสัยก็ไม่ดุร้ายสักเท่าไหร่นะครับเขาก็มีท่าทีแค่ ไว้เพื่อป้องกันตนเองเท่านั้นนะครับ พบได้ทั่วไปของประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะ ใกล้กับแหล่งน้ำนะครับตัวนี้ก็ สวนยางก็อยู่บริเวณใกล้กับแหล่งน้ำ แล้วการซ่อนพรางของเขานะครับก็อยู่ตาม ใต้ใบไม้ทั่วไป นะครับ เลื้อยไม่เร็วนะครับจากลักษณะแล้วแล้วก็ตัวโตสุด น่าจะเท่านี้นะครับตัวนี้คือตัวโตสุดแล้วนะครับตั้งแต่ที่ผมเคยเจอมาตัวนี้ตัวโตสุด ก่อนหน้านี้นะครับผมก็หลงคิดว่า เขามีพิษนะครับเพราะว่าเนื่องจากลายของเขานั่นเอง แต่ก็ไปศึกษาดูข้อมูลมาแล้วนะครับไม่มีพิษอันตรายนะครับก็ไม่รู้ว่าไม่มีพิษนะครับก็เลยปล่อยให้อยู่กับธรรมชาติต่อไปนะครับเพราะว่าที่ไร่นี้ก็ เดินประจำทุกวัน นะครับก็ ทำงานกลางคืน ชาวสวน ยางพารานะครับทำงานกลางคืนก็เจอเจ้าตัวนี้นะครับสังเกตง่ายๆนะครับไม่ใช่สามเหลี่ยมนะครับดูจากเกล็ดของเขาแล้วนะครับไม่ใช่สามเหลี่ยม พิษก็ไม่ร้ายแรงนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับติดตามวิถีในป่าของผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณครับ